กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเพื่อนสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือมาที่ สวนอ่าหมากข้าวโพดสาววันนะเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีซื้อบักข้าวโพดให้จะได้ก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อที่ซื้อหมากข้าวโพดสาววันให้บ่าวอาจเนาะก็ ก่อนอื่นเราก็สิไปตามหาสาววันซะก่อนบ่เห็นนางจ้า <laughs> ว่าซั่นอยู่สวนว่าซั่นเออก็สิไปตามเบิ่งซะก่อนเนาะว่าสิอยู่สวนบ่หรือว่าอยู่ไสเนาะ โอ้ย มาฮอดสวนสาวันแล้วจ้า <laughs> แต่ตอนนี้หานางบ่เห็นพี่น้อง เออ นะจ๊ะ หาไม่เจอจะไม่รู้ไปไหนนะ เห็นแต่อันนี้ เห็นแต่บักกะโคดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ย ฮอดป่าบักกะโคดแล้วจ้า บ่ฮู้ว่านางอยู่ไส <laughs> ก็มาหกเหือแท้พี่น้อง แน่ ทางใดแหละ หาบ่เห็นกันเลยบัดนี้ เออ นำหาเข้าไปในป่าจ้า เออ โอ้ยมีแต่หมากตรงๆเลยพี่น้อง มีแต่หมากง่ายๆ เนาะ ในที่สุดก็หาสาววันจนเจอจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังฮัก เอ่อหมากข้าวโพดจ้าเนาะจะได้ก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ซื้อหมากข้าวโพดสาววันให้บ่าวอาจเนาะพี่น้องขออนุญาตเลาะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กระเทิดได้มาแล้วก็ขออนุญาตเลาะเบิ่งซะก่อนเนาะ โอ้ยเนาะ ใหญ่โตมโหฬารนะจ๊ะ ขออนุญาตเลาะเด้อพี่น้องเด้อ มันก็เด้อ มันก็เด้อ เถียงนาน้อยต่อยตามได้ไปเถียงนาน้อย เออ ดอกไม้ก็มีจ้า ดอกไม้ก็มีเด้อจ้าดอกตาวงตาเวนนะ เออ อันนี้ดอกตาเวนจ้ะพี่น้อง อันนี้ดอกอิหยังวะพี่น้อง ดอกอะไร สีฟ้าฟ้านั้น เนาะ เออ เฮาพี่บัดโซนดอกไม้จ้าอันนี้โซนเฮาไม่ใหญ่อำลาบ่ แม่นบ่ทุกคน <laughs> แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่โอ้ยงามเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ เออ โอ้สวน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 ใหญ่เด้อพี่น้อง สวนใหญ่แฮง หมักถั่วดินก็มีหมักพริกก็มีเอาหมักพริกซุเพิ่นก็ยังกูดบ่ คือกูดนอคือกูดนอ หมักถั่วดินก็สองสามสี่ให้ หมักข้าวโพดก็ป๊าดที่โถโพดโพหมักม่วงหมักแตง สวนบากใหญ่พี่น้อง โอ้ มีฮอด อ่างนงอ่างน้ำอะไรยังไงเด้อจ๊ะสมว่าปลูกผักกะหรี่ เนาะ มาทางพี่มันเย็นสบายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลมวอยๆเมื่อวานนี้ร้อนจนจะตายมื้อนี้เพราะว่าลมอีกแล้ว ปรับสภาพก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยโอ้ๆๆสิมาทิ่มแข้วแถวนี้บ่ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นตาอยากวินหัววินหางแหน่จ้า มาพี่น้องมาฮักเอาก็จัง มื้ออะไรยังไงก็ได้เนาะ สวนใหญ่มากพี่น้อง ใหญ่แฮงจ้า ไปจ้าไปฮักเอา มาจ้ะ มีหอมมักองมักอึ
เกาะเกาะล่างเกาะข้างซ้ายนึง
อืม
คนละเกาะ
จ้า
ข้างพี่บ่
แต่ถ้านาก็ได้อีกแง่งไปง่ายคือกัน
โห มีแต่หมากใหญ่ๆเนาะ
แม่นจ้า
มันกินน้ำอิ่มมันแหละคือทรง
หมากเดียวก็อิ่มสบายดีเด้
สบายดีจ้า
อ มาเด้อซื้อข้าวโพดพี่น้อง
จ้าอยากขายจ้าอยากขายนะจ้า
เบื้องซัดสดๆใหม่ๆจากสวนเลยเด้นี่
จ้า นะจ๊ะใครสนใจสั่งซื้อกับสาววันได้เด้อพี่น้องเด้อ
สั่งได้จ้า
มะข้าวโพดจักให้นะสาม
มาซื้ออันนี้ค่ะ
สามให้แม่นบ่
สอง สองให้
สอง
มาซื้ออยู่สวนก็ได้เด้อทุกคน
จ้า
เดี๋ยวหาไข่ก่อน
มีแต่หมากตึงๆพี่น้อง
มีหมากหน่อยหมากใหญ่สลับกันถูก
ผู้
สบายดีพี่น้อง
อ่าแต่ สบายดีจ้าอืม
ต้นมันก็นับไปขายในหาสิบต้น
เออต้นก็ขายบ่
ต้นก็มีคนต้นละบาทเออมีคนจอง
แล้ว
เออ
แล้ว
ต้นก็ได้ขายพี่น้อง
บริขายเบิดเอาไว้ให้งัวน้ำขายให้หนึ่ง
อืม
จงให้หนึ่ง
ตัดเบิดบ่นี่นะหรือว่าแนวใด
อันเด่นพวกแค่น้ำรักมันสิบ่ทันแก่นี่จ้าไว้
เออ
เลือกเอานะ
เออ มันมันมีแต่แซมล้างแล้วก็ทันกัน
อืม
เดี๋ยวจะแกะให้ดู
แกะให้ดูนะจ๊ะ มันกินน้ำอิ่มแล้วก็สิ
เรียกว่าตัวแขกบ่จ๊ะ
เออ มีบาดแกะให้เบิ่งเพราะว่าแค่ว่องเพราะว่า <chuckles>
ว่าตีเห็นเนาะ
โอ
แกะให้เบิ่งพันว่าบ่มีในบ่โอ้ยตายแหละ
้ เลี้ยงอุ้ยสวยอยู่พี่น้อง
นี่เด้ก็งามอยู่เด้
อืม
อ
ฮะ
นี่
เลี้ยงอุ้ยสวยอยู่จ้า
งามนะจ๊ะ
นะจ๊ะ เออ
ข้าวโพดหวานพันธุ์น้ำผึ้งจ้าพี่น้อง
พันน้ำผึ้งแม่นบ่ อืม
ป๊าดเดี๋ยวเบิ่ง
มีแต่หมากใหญ่ๆพี่น้อง สมว่ากินน้ำอิ่มมะลี อันนี้นะ
สำหรับมื้อนี้เนาะพอใดที่มาซื้ออยู่สวนนี่จะได้ฟรีแหมความจริงมีรายชื่อแล้ว
<laughs> เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยคนดูมันก็ได้นั่นแหละคันคนขี้คร้านคือข้อยน่ะบ่ได้แล้วก็ได้
ไออาจนี่มารับฟรีๆ ต้องได้ฟรี
นะจ๊ะเนาะ
นี่ป๊อดไอ
สะออน
หู
มีแต่หมาก บ้านเราปลูก อ้ายปลูกปีกายนี่บ่ได้ มีแต่หมากน้อยๆ พันธุ์น้ำผึ้งคือกันนี่แล้ว
ถ้าอันนี้บอกป้าบุนี้
อันนี้จักทิศจังอันดูดน้ำขึ้นมาใส่นี่ ทิศหนึ่ง
เล่าบ่าทรงเสมอ
เออ
เพราะว่าอันนี้มันมันเลิกกับแค่พักอันนี้เราก็บริบาเฮ้ยมันดินที่ขาวๆแล้วมันก็ขึ้นเลิก
อืม ป๊าดโธ่
อ่อนซ้อนข้าวโพดเนาะ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
แค่แม่นลำพังอันแบบว่าบ่ปลูกหลายนะบ่อยากขายทำนะหมากใหญ่นะมันสับ
เนาะ เสียดาย <chuckles> เสียดาย พออยากให้ปะไว้ให้มันแก่ทิ่มซื่อๆพู้น บ่อยากหักซ้ำ
เห็นแล้วมันอ่อนซ้อนเนาะ
เออ มีแต่หมากใหญ่ๆ
เบิ่ง
อืม
ค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อบักข้าวโพดเด้อ
พักละสิบบาทจ้า
ผักละสิบบาท จ้า
เมื่อวานนี่น่ะมีคนอันอยากสั่งไปเฮ็ดข้าวโพดอบเนย
มาเด้อ อืม
แต่ว่ามันพักใหญ่เนาะจักสิไล่แบบได้เฮาก็ขายสิบบาทนะยังให้ไล่ส่งเอาเด้
อืม
อือก็เลยแบบอีแมวบ่ขาย
เนาะ
เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิส่งซ้ำใดเนาะคันห้าบาทน่ะโอ้ยก็เสียดายเนาะอาจจะเบิ่งหมาก
อืม มีแต่หมากใหญ่ๆอีหลีนั่นแหละ
อบเนยน่ะหมากหนึ่งได้ฮอดสองจอกพุ่นเฮาอะ
อีหลีหั้นแหละเฮ้ย
นับไปนับมาก็ลืมอยู่ได้
น่ะ
นี่
คือจั่งว่าจั่งซั้น
สอง
<chuckles>
สี่
ใส่ถุงยางให้
หก
อืม จ้า
เข้าไปทัวร์ไหมไปทัวร์ในข้างในก็ได้นะเดี๋ยวจะพาทัวร์ยันแต่คายหั่นแหละ
จ้า โอ้ย ฉันนุ่งเสื้อแขนยาวมาวันนี้ฉันเตรียมพร้อมมาแล้ว
เตรียมพร้อมมาแล้วบ่
อืม
บ้านมันสิมาเสาะตรง
อัน อันตัวนี้ก็แม่นบ่ ไร่นี่ก็แม่น
แม่นแม่น
เออ
สองไห้นี่แม่นเบิดจ้ะ
เนาะ มีฮอดสมุนไพรเนาะ สมุนไพรนี่ก็หลายหลายเนาะ <chuckles> อืม ให้สวรรค์เพิ่นใส่ถุงให้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ป้าเดี๋ยวแต่มันผังอันนี้ทง
อืม บัดมื้อนี้ภาวะลมอีกแล้ว มื้อวานนี้ร้อนจักสิว่าอิหยัง
เนาะ
ปรับสภาพก็บ่ทันแล้วแหละ โอ้ เนาะ ปีหน้าข้อยก็สิปลูกแข่งกับเจ้าวัน
เฮ็ดโลด
<laughs> สิมาปลูกงามแท้กว่า
เขาอีแม่โอ้ยตะกี้ว่าสิบ่ได้กินแล้วได้นี่
อ้าว มันเป็นอะไร มัน
มันบ่ขึ้นมันแบบว่าบ่เพียงฮอดข้าวซ้ำของปลารวยน่ะตอนนั้นน่ะเพียงแอวแล้ว
มันบ่ขึ้น อืม โอ้ เด้เนาะพี่น้องเบิ่งดีกว่า มีแต่หมากใหญ่ๆ พู้ เป็นอุลุยอุลุยอยู่
ป้าบ่ได้เต็มโพด
ดอกอัน ทางดอกไม้น่ะของแม่ใหญ่อำมาลาบ่
ของเฮาอะน่ะ
เออ
ได้แล้วจ้า
มาจ้า
พอดีมีเอื้อยแล้วซื้อให้เนาะทุกคนหนึ่งร้อยบาท
มาจ้า จ้า จั่งใดก็ขอบมกขอบใจหลายๆเด้
แต่ก็บ่ได้มีแต่ข้าวโพดใดยังมีอันหมักโมหมักอืออีกเนาะเดี๋ยวไปเอาอันทางหน้าอยู่เทืองสวอนเรากำลังเก็บไว้ให้อยู่
อ จ้า อ้าวเหรอ คิดว่ามีแต่บักข้าวโพด
แม่น บ่มีแต่ข้าวโพด
ไปจ้า ไปทัวร์ร้อยทัวร์
ไปสิพาย่าง
ไปทัวร์ อุ๊ย ๆ ๆ ๆ
สูงจนว่าท่วมหัวจนมือบ่เห็น
เออ แม่นบ่บักข้าวโพดสูงนั่น
หมักข้าวโพดสูงเด้อ
<laughs>
จะเบิ่งกันดู
เออ จนท่วมหัวอีหลีได้พี่น้อง พู้
ป้าดอันนี้จนเพียงคอ
<laughs> มันสิได้ไต่คันไดเก็บแล้วแหละ
โอ้ ย
เออ
โพดเนาะ
เออ
มันสูงไหนบ่แม่นเตี้ยไหนน่ะเบิ่งีติเลาะเลาะแบบเลาะข้างในไหม
สมว่างามอีหล หากอันน่ะบ่บ่บ่มีบ่มีอันนอน บ่มีอันแมงบ้งบ่
มันก็มีอยู่ช่วงตอนที่แบบมันกำลังขึ้นใหม่นะอันด้วงลงยอดคือกันแต่ว่าอีพ่อเลาคั่วได้อยู่ได้ตอนนั้นน่ะ
กำลังขึ้นน่ะบ่ อืม ปีกายนี่คั่วบ่ได้ด้วงหลายอีหลี
เพราะว่ายามกลางคืนน่ะต้องมาเยื้องไผเก็บมันออกเด้
อืม
ก็คั่วยากอยู่คือกันใช้เวลาหลายเดือนพร้อม
เนาะ
ปลูกข้าวโพด
เฮ็ดอิหยังก็จะแม่นยาก ยากแต่มดแมงไม้ ปลูกผักนี่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็เริ่มตัดเดี๋ยวว่าเลือกให้นี่ก่อนได้นี่
เออ อืม
ของปลาเลื่อยนะพอดีบาทแล้วสอดธงยุมีกระตารถยุ
เออ เออ มีอยู่ บ่ซ้อนก็อย่าหรอก
ใส่กระตาเอาเนาะ
อืม
อันไป
ไปจ้า
มักมือแล้วใส่ได้ไปจ้ะ
หมากบวบเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้อง อันนี้หมากบวบของไผซะ
บวบอันนี้ของเบาหมีจ้ะ
อ๋อ ของบ่มีอันนี้
เก็บขายไปหลายรอบแล้ว
เออ เนาะ
แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้บ่ค่อยดกเท่าปีที่แล้วนะ
มันเป็นแนวใด หรือว่ามันอยากแดดโพดบ่
ปีที่แล้วนี่นะเป็นดกดกปีนี้มันแบบมันเกิดขึ้นมาแล้วมันเหี่ยวมันเหลืองมันตายไป
อืม
ได้เห็นบ่นี่ไอ้นี่
เนาะ
มันเป็นแบบนี้หลายๆเอ๊ะ
เออมันเหลืองแล้วนี่ล่ะตายมาบแม่นบ่
แม่นแต่เก้านะมันอันจับเบิดซูหน่วยปีที่แล้วนี่นะ
อืม
เดี๋ยวสิพาทัวร์สวนมาหาตั้งไว้กันเด้อ
เออติโถ่ สวยงามมากพี่น้อง
เนี่ยแล้วหาหมอไป
โอ้ ชมสวนจากสมุนไพร <chuckles> สนใจสมุนไพรเด้อพี่น้อง นะจ๊ะ เออ เนี่ย ผักหอมผักหอมเพิ่นแฮ่งบ่อยากงามเนาะผักหอมเพิ่นนี่นะ
พาเน่า ใส่อันนั้นให้เทียงไปเลาะสวน
ไปจ้า
ลงไปเลยนะให้ใหญ่
ลงแล้ว
อุ้ยลงแล้วบ่ <laughs> ดอกไม้กำลังบาน
เออ ไป เอา ดอกอิหยัง ดอกสีฟ้าๆนะ
นี่ค่ะ
เออ ดี ดอกสีอันนั้น สีม่วงบ่ หรือสีอิหยัง อาหารนั้น
เห็นว่า
ดอกอะไร
<laughs> ดอกหลายๆนะ
เออ
อ๋อดอกคอสมอส
เออ
อันนี้แหละสวนนะจ๊ะไอ้อาจบ่ค่อยมาหลอดจะเถื่อน
เออ บ่เคยจ้ะ
แข่งมาเลยค่ะ
ไม่เคย แทงน้ำขอแต่ พู้นแหละ
แข่งใหม่เลยนะเจ้าโตเก่านะมันระเบิดแล้ว
เนาะ อืม
จะย่างใกล้เขาถึงความไม่ปลอดภัย
จ้ะ
<laughs> อันนี้จะเป็นทั่วดินพี่น้องเบิ่งทั่วดินปีนี้นะหน้าให้เก่านะปลูกอยู่สองสามเถื่อผู้ใดนะ
<laughs> อ้าว มันบ่ขึ้น
มันแบบเฮาใส่ปูนแล้วมันห่อนแล้วมันเฮ็ดให้ในมันมันกัดในมันมันไป
เอ อ
มันเลยบ่ออกแล้วก็ปลูกสองรอบสามรอบ
เออให้นี่บ่ อันตัวขายเสื้อปูนนะ
ขาเบิดสอง
เออ
ของอามาลากับขาอยู่กับตานั่นน่ะเดี๋ยวมันดับว่าจังได๋
<laughs> ขาเสื้อย้านแต่มันบ่ขึ้น บ่แล้วแฮ่งบ่ขึ้นตื่ม
เพิ่นว่าแห้งกะตายแต่ปีนี้คือสิบ่ได้ขายเลยแหละนี่ค่ะ
แฮ่งกะตะ เอ้า คือว่าจั่งซั้น
เอามันแบบได้ก็คือสิได้เอาไว้เฮ็ดแนวเพราะว่าแนวเทื่อที่สองนี่คือสั่งมาจากไทย
เนาะ อืม ไปจ้ะพี่น้อง ชมสวนซะก่อนเด้อ บ่ได้มาเลาะนะจ๊ะ เอาหมากพริกเพิ่นน่ะให้อยากกูดเนาะ บางกกก็ได้
มันลมเด้ลมเลยปุ๊บ
อืม
เป็นทั่ว
หมากถั่วพุ่มบ่ หรือหมากถั่วเขือ
อันนี้ทั่วปี
เออ
ทั่วปีแต่ก็มันแย่งไว้
อืม
นี่แหละมันกำลังเริ่ม
ปุ๋ยชีวภาพ โอ๊ย อันผักอันนี้นะ ปลูกขี้ดินนี่บ่เป็น <laughs> เสียไป
โอ้ยแม่เอามาปลูก
<laughs>
โอ้ยบ่ได้กิน
ขี้ดินดูดไม้นี่บ่เป็น
อันนี้ หัวเตียงที่เป็นรอบที่สอง
รอบที่สอง
รอบแรกนะคายไปเบิดแล้วเนาะเพิ่นเลยย้ายลงมาปลูกอยู่นี่กำลังขึ้นข้าง
อืม ก็เป็นเซยเนาะขี้ดินอันนี้ก็ได้
อืมหัดทางนี้ก็คือว่าบ่มักดินปานใดอะ
บ่
เทื่อที่สองยกที่สามอีก
อืม
แค่ไปอันนี้ที่สองที่สามอยู่อันนี้งั้นน่ะเฮ็ดสวนอยู่อัน
เฮ็ดแต่พอได้กิน พอได้เก็บกินซื่อซื่อ ข้างเรือนนั่นล่ะ น้อยน้อย
อันนี้ก็ลำดอก
กะหล่ำดอก
แม่เราสิเอาเบี้ยมันไปปลูกแล้ววะ
เป็นตาบ่ใหญ่แท้ลอย
จักเบิดบ่อนบ่งแล้วจักจักว่าหาเบิ่งตัวเอามาบ่งใส่ขี้หูแล้วจักสิใหญ่ขึ้นบ่
อืม เนาะ สารพัดสิ่งนะจ๊ะ สวนน้อยมหัศจรรย์ โอ้ ก็บ่น้อยเด้อ ใหญ่เติบ
อันนี้ดอกไม้ของเรา
ดอกทานตะวันจ้า กับดอกดาวเรือง
ถ้าดอกแต่ว่าดอกไม้นะมันขึ้นบ้านแล้วมันบ่แม่นแนวดอกสีงามๆแล้วเนาะ
อืม
ปีหน้าจังสิหาดอกที่แบบใหญ่ๆเอามาปลูกดีๆซะ
เนาะ
เฮาซื้อในมันมาแล้วแต่ว่ากะบ่ออก
บ่ได้จ้า เขาเฮ็ดหมัน
อือแล้วสมมุติว่าดอกที่มันเกิดมาแบบนี้แล้วเอาในมันไว้สิได้ติ
บ่ได้
มันก็ตัดสายพันธุ์คือกัน
อืม มันตัดสายพันธุ์ มันต้องใจแดงแดงน่ะแม่นจั่งได้ อันนี้มันบ่ได้มีใจแดงเด้อ
เออและอันนี้มันดอกพื้นบ้านก็เออปลูกประดับเพราะมันงามซื่อๆแหละ
อืม
ยังเก็บไปไหว้พระไปวัดไปว่าได้อยู่
เนาะ โอ้
ทานตะวันนี่ก็เหมือนจะ
ทานตะวันสวย ๆ จ้า
บ่ได้ใหญ่ส่ำเพียงหัวเข่าเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยอย่าคุกเข่าปลูกเด้อว่าซั่น
<laughs>
โอ้ยเว้าก็บาปเนาะ
เออ
ก็ยืดอยู่เด้ไปหักบ่สูงก็เองก็บ่ติดอ่ะ
<giggles> อ้าว มันคือบ่สูงเนาะ หรือว่ามันพันธุ์น้อยบ่
มันล้างอันคือแบบปลูกซ่าเด้เบี้ยมันใหญ่แล้วมันกลายยามปลูกแล้วมาปลูกหั้นนะ
อืม
มันก็เลยเฮ็ดให้บ่ขึ้นแล้วก็เบิ่งให้นาซุมเฮาแหน่
เนาะ
มันบ่เสมอเวลาอันเอาฝุ่นใส่แล้วปล่อยน้ำใส่แล้วมันไหลไปทางผู้เบิดฝุ่น
อืม คือว่าแหล้วเนาะ ดินอันนี้ ดินมักขี้หิน
ไปคือเฮ็ดลิ้นนี่ไง
ก็ไคล่ะหวา มันยังขึ้นได้ส่ำนี้
ว่าก็ว่าอันนี้ได้
อืม
อันนี้น่ะงามอยู่เสียดายแต่มันห่างเนาะ
อืม ห่าง ห่างอีหลี <giggles>
มันห่างโพดโอ้ยปกติเขาเจ้าก็ให้วาดเอาหั้นแหละเออแต่เฮาก็บ่มีประสบก็ยัง
ประสบการณ์เนาะ
บ่เคยปลูกไป
อืมครั้งแรก
ก็คิดว่าเออปลูกห่างแล้วมันสิต้นใหญ่ขึ้นมาเดะแต่เฮาผัดกลัวบ่ทันปลูกปึ๊บแล้วคือมันออกดอกปั๊บ
อันนี้หั้นใด
อันนี้มันก็กลายแบบว่าคือมันต้องวาดเอานะแต่ว่าเดี๋ยวแก้มือใหม่เนาะปีหน้าคือสิวาดเอา
เนาะ นะจ๊ะ
ปีนี้ก็เอาส่ำนี้ไปซะ
เนาะ ไปจ้ะ
ไปย่าง
ย่าง
ปลูกดอกไม้ต้องนอนถ่ายรูป
อืม อืม ต้องนอนท่าแม่นบ่นี่น่ะ เพราะว่ากกมันต่ำ
บางอันมันจะต่างนะแถวนี้
เออเนาะ อืม
สงสัยเค็มขี้หมู
ใส่หลายปานนั้นบ่
มันแบบน้ำมันหงเด้
อืม ไปจ้า
ใส่ทั้งพุ่นแล้วค่ะน้ำไหลมาทั้งที่
อืม
อันนี้คือสูบน้อยก็หกมากเลย
ตูบน้อยคอยรักนะจ๊ะ
แต่ก่อนนะพากันลงมานั่งดิอยู่แต่ว่ามันหนาวยามนี่มันหนาวเนาะ
นั่งบ่ได้
คนก็เลยมา
อืม พาเลาะทัวร์นะจ๊ะวันนี้โดนๆได้มาเทื่อพี่น้องเอ้ยก็ทัวร์สักเล็กน้อยนะ
ไม่ใหญ่อันนั้นจะตื่นแล้วหรือยัง
ไม่ใหญ่อันใด
เนี่ยอันลา
เออ
มันคือญี่ปุ่นนะคะ
อันตัวเป็นเอ้าบ่แม่นตัวมันเป็นพุ่มน่ะบ่
อืม
อ้าวมันเป็นเครือซะนี่ตีนี่แต่ว่านี่ญี่ปุ่นน่ะนี่นะ นี่นะ
อันนั้นหมักสกอต
อ้าวเหรอ
ที่แบบในญี่ปุ่นนะได้หมากที่นี่
เออ
มันบ่จับได้เรือหัน
โอ๊ยอย่าคือมันเหี่ยวบ่
โบมันแก่แล้วเนี่ยแข็งแข็งเครือมันกำลังอันนั้นเนาะ
เออ ได้หมากเดียวคอเลาะซ่อนแต่หมากข้าวโพดเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย มีแต่หมากใหญ่ๆหมากอุลุยอุลีอยู่ส่ำบีแข้งนี่
ใหญ่ดีจ้ะ เพราะว่ามันต้นละหมากมันส่วนลายมันก็ใส่เดียวกันเบิดนั่นเด้
อืม
ป๊าดอีแม่ยำจนเกลี้ยง
<laughs> ได้ขายทั้งหมากได้ขายทั้งต้นนะจ๊ะ เออ ต้นเขาก็ไปให้งัวเขาเนาะ
เขาอันเอาไปซับให้หมูเขา
เออ เอาให้หมู
เขาไปบดให้หมูเขาต้นละบาท
อืม
ไปขายเลย
เนาะ
เบื้องต้นที่แซมนั้นบ่ได้ใหญ่ไป
ปัดต้นแซมผัดเหี่ยวจากอันนั้นเนาะ
แต่ถ้าเบื้องต้นตัดมันออกไปนี่มันสิใหญ่อยู่จ้ะ
ป๊าดทิโถ่ อืม
เบิ่งมันเป็นกลมจ้องแจ้งๆผู้เจ้านะเพื่อสิได้กินอันนี้แล้วมาดีๆนะคะ
<laughs> เออ ไอ้ซุอย่าไปกินหลายหมากใหญ่นะป้าให้ลูกค้ากิน กินหมากน้อยนั่นแล้ว
โอ้ยนับแต่กระบาบ
อืม เนาะ
เบิ่งดงข้าวโพดทุกคน
ดงข้าวโพดจ้า
มาโหลดผู้ใดอยากคันอยากคายเนาะเขามาโหลดได้
<laughs> เออบ่มีเวียกบ่มีงานบ่สิมาหาคันคายน่ะเหอ
นี่
โอ้ยน่าสะออนเด้อพี่น้องมีแต่หมากใหญ่ๆมื้อนี้กว่า
ใหญ่ผู้แม่ฟาดฟาดใช่เลย
อืม โอ้ คุณแม่ละพาด
บ่ได้ใหญ่ซื่อๆได้เนาะโอ้ยบ่ได้ต้มไว้ให้ซิมโตมันอันนั้นนะบ่ได้เฮ็ดไว้ซะ
เนาะ ยังบ่ทันได้ซีมได้บ่ทันจักสิหวานหรือบ่เด้อ
หวานเอาขึ้นมือกินแล้วเจ้านะ
เออ ฉันสิรีวิวตามความจริงเด้อฉันบ่ได้อันนั้นเด้อ
เจ้าย่าใครหน้าใครตานะโอ้เนาะแม่
เออ <laughs>
จะต้องรีวิวดีๆนะไอ้
เออ <laughs>
ถ้าเราสิไปลักตีกันว่าไปโอ้ยพันนี่นะมันหวานแซ่บเลย
ว่าซั่น มันหวานอยู่แล้วพันธุ์น้ำผึ้งนี่นะ
บ่ต้องห่วงต้มแล้วหวาน
อืม
เนาะ
อ
ถ้าผู้ใดืที่มักอันนั้นต้องกินพันข้าวเหนียวมักแบบหวานเบิ่ง
ม ใหญ่อุลูอุดอยู่พี่ดอกเอ้ย
พี่ เบิ่งแนวหมากนี่
อืม
ต้นละหมากเฮ้ย
โพดโพ ต้นละหมากก็ใหญ่อีหลีหลอเนาะ
เปิดขายจะต้อง
ขะยอสิเป็นซอง
หาเบิ่งเพิ่นสิได้ทึนได้หยังอยู่บ่
อืม โอ้ ก็ได้หั้นแหล้วเว้า ทุน หมากใหญ่แฮงพี่น้อง
มันเฮาบ่ได้ใส่ยามันได้ตอนนี้เบิ่งเนี่ยอันนั้นมันอยากเข้าแล้ว
มันดูดูเอานอน
อืมเบิ่งในมันน่ะมันสวดขึ้นมาน่ะเบิ่ง
แมงบง อืม
มันเป็นจนสุดพี่
อืม มันกินน้ำอิ่มคือว่าแหละ
บอกมาว่าปลอดสาร
เนาะซุ่มตลอด
พอฝุ่นพอน้ำเนาะ
อืมไปร้อย
มันก็เป็น นั่นแหละ
จ้า
ได้เท่าไหร่เจ้าจื้ออยู่แม่
<laughs> พี่จะตัดตัดตัดไปมันก่ายซะเด้อ
แล้วนะคือสิบ่กายแล้วมื้อนี้ช่องไฟสิได้ขายอันนี้อยู่บนมือเขาว่านะ
เออ เนาะ
หมอดสั่งเรียนเรียน
อืม
ไปหาหมักอื้อให้มีก่อนบัดนี้
ไปพี่น้องไปเอามาอื้อ ก็จังสิได้โง่ต้าวลงไปหาแม่ใหญ่ตุ๋ยต่อ เฮ้ย
อ๋อสิลงพุ่นบ่มื้อนี้
แม่สิลงไปเอานางเพราะว่าสิไปบ้านนั่น ไม่
ไปทำไมนี้
เอ่อนางชวนไปบุญ
ไปบุญ
อืมบุญ
บุญบ้านใหม่เหรอ
ใช่แล้ว บุญบ้านใหม่จ้า เอา
รถจะจอด
เออหมากอื้ออีหยังคือมาหมากน้อยแท้ลอย หมากอื้ออีหยังคือมาหมากน้อยแท้
มันหมักอื้ออันนี้แหละมันหักบ่อันนั้นนะเนาะ จักมันเป็นเครืออะไรจักหมามันหมากบ่ใหญ่หักมันมันได้
เออ ไปจ้า กลับจ้า เนาะ ส่วนดอกมงดอกไม้เพิ่นก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไปหาเก็บเอาข้าวของ
จอดรถยังเธอ
อยู่เฮือน
เพื่อนเฮาพวก
อืม
เฮาใส่เฮาหน่อยโพดแน่ๆเลย
มาจ้าคืออะไรกระสอบอะไรอันนี้
ในนี้มันมีหมักโม
หมากโม กระสอบหมากโมจ้ะ
หมักโมกับหมักอือ
อืม
ถ้าไพ่ดวงดีก็ชุกเด้อหมักโม
จ้าหมายความว่าได้ หมายความว่าอะไร
<laughs> ถ้าไพ่อันนั้นก็น่าจะหมาก
อืมสวยๆร้อยสวยๆของมาก่อนสวยๆร้อยสวยๆ
อ่ะ
อ้าวมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเออไปลากดอกจานเขาบ่ดีนั่นแม่นบ่
มาคอแล้ว
อือ
คอน้ำเจ้าปู่แล้วก็
<laughs> หมายความว่าอะไรมีสัญญาณหลักฐาน
ลา
<laughs> อืม
แม่ค้าน้อย
อืม
แม่ค้าน้อย
อืม
สบายดีเด้อ
เอามา
เออหันแรกขอสิปรับไม้อยู่ซุเพิ่นอยู่
แย่หาเนี่ยมาใส่เฮาเนี่ย
ทงยางนะ
แย่
เนี่ยมันสิใหญ่บัดไหนมันสิใส่วิบ
อืม
นั่งนั่งนั่งตื่นหรือเปล่า
ยัง ยังบ่ทันตื่น
เราพักผ่อนจะ
พักผ่อนสมอง
อืม
พักผ่อนให้เพียงพอ
มาเออเจ้าคณะสวรรค์
ฮะ
มาเออ เอาเฮ้ยมาอื้อให้เองบ่เฮ้ย
บ่อันนี้มักอื้อสวอนไข่ไออาร์ต
อืมจ้ามาก่อนได้ก่อนเลือกสวยๆนะลอยเด้อ
เอามักยังลงก่อนวะมักโมลงก่อนจ้ะ
<laughs> เออหมักโม่แล้วก็ลอยลอย
ใช้มาข้าวโพดเองนะหักเองบ่
มันกินจะใช้น้ำมันนะ
ยังอยู่สวนถูก
ยังอยู่สวนหักเอง
แม่นฮักเองอยู่อีแม่เราตัดกล่องไว้
อืม เรา
อืม
เราเลือกขายให้
ตัดกล่องไว้อยู่เฮ้ย
แงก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 
จ้า
คือเราหาว่าเราสิมา
เจ๊ตุ้ย
นะ
ตอนค่ำเราจังไปตัดลังมัน
กินนี่นี่กับเขาอะนะ
อืม
เอา
ซั้นตอนแลงก็ได้ซะ
แม่นบ่
ตอนแลงก็ได้ซะเลย จั่งสิพาเลามา
น้อยสดๆเลย
เนาะ
อืมได้เบิด
เนาะ
พระเจียวทุกอย่าง
อืม เอาล่ะพี่น้องเอ๊ย
ไปเข้าสวน
ก็สิไปแล้วล่ะจ้าจั่งใดก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่
อีแม่เราหาเอาไป
ไปสวนเรา
ซื้อ บักข้าวโพด หมากอึหมากแตงโมให้บ่าวอาจเนาะ จั่งใดก็ขอบใจหลายๆเด้อจ้า ขอบใจสาววันพร้อมเนาะจ้า ติ่งแต่งไปแต่เช้าแต่เช้านะจ้า บ่ทันได้ตื่นนอนเนาะไปแล้วจ้า
<laughs>
สำบายดีจ้า
ลงไปเอาแล้วเอามาเอาอันนี้หาใส่ถุงไว้
ไปแล้วจ้าเจ้า ไปแล้วจ้า
จะลงส่งนั่งเลย แม่นางยังบ่ตื่นวะเนี่ย